สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกร หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ธาตุประจำราศีคือธาตุดิน เป็นการพยากรณ์โดยรวมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ เรามาเริ่มที่การงานกันก่อนเลยนะคะ การงานของชาวลัคนามังกรในเดือนนี้ ดวงดาวการงานค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้ว หลังจากที่ชาวลัคนาราศีมังกรต้องเจอกับความวุ่นวาย และความเหนื่อยและหนักเรื่องการทำงานในเดือนที่ผ่านมา เดือนนี้จึงเรียกได้ว่าเป็นเดือนแห่งการเดินหน้าต่อ ลักษณะงานที่จะส่งผลดีคือ งานที่ต้องอาศัยการเจรจาการติดต่อค่ะ นอกจากนี้หากคุณมีไอเดียหรือความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ ในการทำงานก็ขอให้เริ่มต้นลุยได้เลย เพราะดวงดาวส่งผลดีกับการขยับขยาย และการลงทุนต่อยอดทำอะไรเพิ่มเติม เช่น เปิดร้านค้าเริ่มต้นธุรกิจ เป็นเดือนที่มีตัวช่วยที่ดีเข้ามา ทำแล้วจะราบรื่นไม่ติดขัด มีคนคอยให้ความช่วยเหลือค่ะ เรื่องการเงิน สำหรับเรื่องการเงินนั้น ต้องบอกว่ามีจังหวะดวงดาวโชคลาภเข้ามา แต่โชคลาภที่ว่านี้ไม่ได้เข้ามาในรูปแบบเงินทองเสมอไป อาจเป็นลักษณะของขวัญ ของฝาก ของกำนัล อาหาร หรือที่เรียกว่าลาภปากเสียมากกว่าค่ะ แต่บางครั้ง เรื่องการเงินอาจจะสร้างความปวดหัวให้คุณอยู่พอสมควร แต่เมื่อบวกลบคูณหารดูแล้ว ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เชื่อว่าชาวลัคนาราศีมังกร เป็นราศีที่สามารถบริหารจัดการเงินได้อย่างลงตัวในเดือนนี้ค่ะ เรื่องความรัก ส่วนเรื่องความรักนั้นเรียกว่าคุณเป็นราศีที่มีเสน่ห์เลยก็ว่าได้ สำหรับคนที่ยังเป็นโสดนั้นจะพบรักเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว หรือท่านที่กำลังพูดคุยศึกษากันอยู่ เชื่อว่าดวงดาวไม่น่าเป็นห่วง คุณยังดูแลความสัมพันธ์ไปได้อย่างดี ส่วนท่านที่มีคู่มีแฟนแล้ว ต้องระมัดระวังสักหน่อย เพราะดวงดาวที่มีเสน่ห์แบบนี้ อาจทำให้กลายเป็นประเด็นเรื่องมือที่สามได้ แต่หากคุณหนักแน่นมั่นคงในเรื่องความรักอยู่แล้ว ก็ไม่น่าเป็นกังวล เพราะเป็นจังหวะที่ดวงดาวจะทำให้เกิดความสุขกับคู่ครองได้มากยิ่งขึ้นค่ะ สุขภาพ ส่วนเรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุนั้นไม่ได้มีประเด็นมีปัญหาที่น่าเป็นห่วง จังหวะดวงดาวในเดือนนี้สบายๆ แต่ก็ขอให้อย่าประมาทเอาไว้จะดีที่สุด หากใครเคยมีความเครียด หรือความวิตกกังวลมาก่อนหน้านี้ เชื่อว่าสุขภาพใจของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นด้วยค่ะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะสำหรับการพยากรณ์ลัคนาราศีมังกรในเดือนมิถุนายนนี้ ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกร ทุกๆท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง สมหวังสมปรารถนาทุกๆประการค่ะ และขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ